แล้วเราก็ได้รู้รายละเอียดของแต่ละชุดกันแล้วนะครับว่าชุดเริ่มต้นนะฮะราคาเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดเราเพิ่มเป็นมิกเซอร์ราคาจะเท่าไหร่นะครับและอย่าลืมนะครับทุกชุดที่ซื้อนะครับผมจะแถมเป็นไมค์สายสองตัวให้เลยนะครับฟรีๆนะฮะชุดนี้คือร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมบาสนะครับจากร้าน Ps Stereo บ้านหม้อครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกคนได้ดูนะครับกับชุดคาราโอเกะนะครับเป็นชุดสองคูณสองนะครับราคาประหยัดนะฮะที่เริ่มต้นที่หมื่นต้นๆเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ แต่ละชุดนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะฮะอยากได้เป็นปรีคาราโอเกะอยากได้เป็นมิกเซอร์นะครับราคาจะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วก็งบประมาณของลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูแต่ละชุดกันครับ ชุดแรกนะครับเป็นชุดคลาสสิกของเรานะครับเป็นชุดราคาประหยัดเริ่มต้นนะฮะชุดนี้นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับชุดนี้จะประกอบไปด้วยตู้ สิบสอง นิ้วนะครับกลางแหลมนี้หนึ่งคู่นะครับโดยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ลองแพนไปทางนั้นครับสามารถเลือกได้เป็นไฟเบอร์นะฮะหรือว่าจะชอบเป็นตู้ไม้ แบบนี้ก็ได้นะครับสามารถใช้ได้สองแบบเลยนะฮะชุดนี้จะเป็นตู้ สิบสอง นิ้วหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะเป็นตู้ sub bass นะครับสิบห้า นิ้วออเดอร์หก หนึ่งคู่นะครับแบบนี้เลย นะครับแล้วก็จะมีเป็น power หนึ่งตัวตัวนี้นะฮะหกร้อยวัตต์นะครับเราจะขับรวมเลย แล้วก็จะมีเป็นปรีคาราโอเกะนะครับไว้แต่งเสียงไว้ร้องคาราโอเกะอีกหนึ่งตัวนะครับและชุดนี้นะครับคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับคุณมาร์คครับ
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแกคิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
ครับแล้วเราได้ฟังเสียงชุด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ไปแล้วนะครับต่อไปครับเป็นชุดที่ลูกค้าจะปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมนะฮะชุดนี้จะได้เป็นมิกเซอร์ครับแบบนี้เลย ชุดนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนจากปรีคาราโอเกะนะครับเป็นมิกเซอร์แทนนะฮะที่สามารถมีรายละเอียดที่เยอะกว่าตัวตัวปรีนะฮะ แล้วก็ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นตู้ไฟเบอร์ สิบสอง นิ้วนะครับแบบนี้ ปกติจะเป็นตู้ไม้นะครับแต่ลูกค้าบางท่านอาจจะชอบเป็นตู้ไฟเบอร์แล้วก็สามารถจัดได้นะครับชุดนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นมิกเซอร์แล้วนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะครับชุดนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณมาร์คกันครับ
รอคอยใจลอยล่องลม แม่ เอวกลม มาจากไกล ปวดอุราน้องลื นาลืมไร ลืมต้นแค่ลืมพ่อแม่เจ็บไข้ เข้ากรุงจากไกลน้องลืมรถไถติดใจรถทัวร์ลืมบ้านนอกจอกแน่ลืมแค่เคยนอนลืมป่าบอน บึงดอกบัว ลืมไม่ทุยเคยวิ่งลุยไปทั่ว
และต่อไปนะครับจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะที่คุณลูกค้าจะปรับเปลี่ยนมิกเซอร์นะครับ ชุดนะครับจะเป็นมิกเซอร์ตัวนี้นะฮะที่ไม่มีสัญญาณของเอฟเฟกต์นะฮะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ดิจิตอลได้นะครับ จะเป็นแค่ตัวความยืดของเสียงเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนตัวนี้ครับมาดูใกล้ๆเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถเปลี่ยนเป็น channel ได้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะสามารถเลือก channel แบบนี้ได้เลยนะครับ เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับ คุณภาพของเสียงการร้องคาราโอเกะชุดนี้ก็จะดีกว่าชุดที่แล้วนะครับ ชุดนี้นะครับราคาจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ จะได้จากเปลี่ยนจาก mix นะครับ เปลี่ยนจาก pre นะครับ เป็นมิกเซอร์แบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันครับว่าคุณภาพเสียงของชุดนี้สัญญาณไมค์ที่มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
นี่จะเป็นเอฟเฟกต์ไมค์นะครับ ตัวนี้มิกเซอร์ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ไมค์เก้าสิบเก้า โปรแกรม เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเอฟเฟกต์กันครับ ทดสอบอันนี้คือเสียงเดิมที่ว่ายังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับผม อ่า ตอนนี้เอฟเฟกต์เราเลือกแล้ว อ่า เราดันเอฟเฟกต์ขึ้นเลยฮะ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทดสอบ อันนี้จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งโปรแกรมของตัวนี้จะมีทั้งหมด เก้าสิบเก้า โปรแกรม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเสียงดูครับ ทดสอบ อ่า อันนี้เปลี่ยนอีกโปรแกรมหนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าที่ว่า อยากได้โปรแกรมไหนเราก็เลือกกดได้เลย ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเพลงดูครับ
ดอกบัว ลืมไม่ทุยเคยวิ่งลุยไปทั่ว ลืมหอยขมพริกผักต้มแกงคั่วพี่กลัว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 เจ้าทูลหัวจะถูกหัว กลับมาบ้านนาเถิดหนอ เพียงรอรอน้องกลับมา พ่อแม่จะแงตามองมองว่าน้องทำไมไม่มา หลบเมืองกรุงย้อนคืนทุ่งดีกว่า พ จำไว้ท้อใครจะว่าเพื่อนฝูงบ้านนาตั้งตาคอยน้อง พี่ยังขี่ไอ้ทุยลุยทุ่งรอท่าเธอ อยู่เสมอ เฝ้าเมื่อมอง มาเมื่อไรจะพาน้องในทองร่อง เราสองคน
แล้วเราก็ได้รู้รายละเอียดของแต่ละชุดกันแล้วนะครับว่าชุดเริ่มต้นนะฮะราคาเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดเราเพิ่มเป็นมิกเซอร์ราคาจะเท่าไหร่นะครับและอย่าลืมนะครับทุกชุดที่ซื้อนะครับผมจะแถมเป็นไมค์สายสองตัวให้เลยนะครับฟรีๆนะฮะชุดนี้คือร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับยังไงติดต่อได้เลยนะครับกับผมบาส พี เอส นะครับจะติดต่อไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม สอง สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์นะครับหรือว่าจะติดตาม YouTube ของเรานะครับแฟนเพจของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมบาสต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ